ส้อมทิ่มลงไปเลยค่ะ เราก็ดึงขึ้นมา ถ้าไม่มีเศษแป้งติดมาแล้วก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เท่านี้เองนะ เราก็จะได้ขนมผักกาดแล้วค่ะ หาทานยาก ทำให้อร่อยสามารถทำได้เองเลยค่ะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะพามาทำขนมผักกาดค่ะ ขนมผักกาดก็ได้มาจากหัวไชเท้าค่ะ ตัวนี้เลย หัวไชเท้านึ่งนะ ซึ่งเป็นหัวไชเท้าที่ผสมแป้งแล้วนำไปนึ่งค่ะ ให้เขาแข็งแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะ เราไปดูวิธีการทำหัวไชเท้ากันค่ะ วันนี้ค่ะ หัวไชเท้าที่อุ๋ยใช้นะ ครึ่งกิโลค่ะ ครึ่งกิโลคือหลังจากที่เราขุดเรียบร้อยแล้วนะ ให้นำไปชั่งให้ได้ครึ่งกิโลค่ะ เตรียมกระมังมาเลยค่ะ แล้วเราก็เทนะ หัวไชเท้าลงไปเลยค่ะ แล้วใส่เกลือลงไปเลยค่ะ สองช้อนชา และเคล้าค่ะ เพื่อให้น้ำของหัวไชเท้าออกนะคะ เราจะเคล้าไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วพักทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ นี่ค่ะ หลังจากครบห้านาทีนะ สังเกตดูค่ะ น้ำออกแล้วนะ เราจะต้องคึงเพื่อให้น้ำออกให้เยอะที่สุดนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นไชเท้าของเราจะขมค่ะ เห็นไหม น้ำจะออกเยอะมากเลย นี่ค่ะ ให้เราบีบเลยนะ นี่ค่ะ ให้เรานะ ล้างน้ำหนึ่งน้ำเลยค่ะ แล้วบีบน้ำออกเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะ บีบน้ำให้แห้งเลยค่ะ หัวไชเท้าของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย บอกเลยค่ะว่าทำง่ายมาก ต้นทุนก็ต่ำ กำไรงามเลยค่ะ แล้วแป้งข้าวเจ้านะคะ สองร้อยกรัม แล้วให้เราเค้าเลยนะ แล้วเติมน้ำสะอาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร แล้วให้เราเคล้าค่ะ ทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็กวาดแป้งข้างๆให้มันรวมตัวกันให้หมดนะนี่ค่ะ เราก็จะได้เนื้อแป้งแบบนี้แล้วนะ ให้หาพิมพ์ค่ะ ใครมีถาดมีพิมพ์มีอะไรสามารถใส่ได้เลยนะ วันนี้ก็จะใช้เป็นพิมพ์แก้วแบบนี้ค่ะ นี้ค่ะ เราก็กดเนาะ ให้หน้าเขาเรียบค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราใส่พิมพ์เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟกันค่ะ เราตั้งซึ้งเลยนะ แล้วนึ่งเลยค่ะ อุ๋ยจะใช้เวลาในการนึ่ง สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะ ขึ้นอยู่กับความหนาของพิมพ์ด้วยค่ะ หลังจากครบเวลานะ เรามาเช็คดูค่ะ เวลาค่ะก็ขึ้นอยู่กับพิมพ์ด้วยนะ ถ้าเกิดมันหนาก็อาจจะต้องเพิ่มเวลา ไอเนี้ยพิมพ์อุ๋ยค่อนข้างที่จะหนานะ อุ๋ยก็จะใช้เวลาในการนึ่งหนึ่งชั่วโมงค่ะ ให้เราใช้ส้อมทิ่มลงไปเลยค่ะ เราก็ดึงขึ้นมา ถ้าไม่มีเศษแป้งติดมาแล้วก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ หลังจากเย็นแล้วนะ เราก็ แกะออกจากพิมพ์เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆก็ได้เห็นวิธีการทำหัวไชเท้าแล้วเนาะ เรามาดูส่วนประกอบตัวอื่นค่ะ ก็จะมีถั่วงอก ใบกุยช่าย ไข่ไก่ แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ นี่เลยค่ะ เจียวไว้เลยนะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ให้เราค่ะนำใบกุยช่ายมาหั่นเป็นทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาตอกไข่รอไว้เลยค่ะ เรามาหั่นไชเท้านะนี่ค่ะ ก่อนจะหั่นนะให้เพื่อนเนาะ ใช้มีดค่ะทาน้ำมันก่อน เขาจะได้หั่นง่ายนะ แล้วไม่ติดค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาหั่นเลยค่ะ กดลงไปเลย เนี่ยใช้น้ำมันทาหน่อยนะ จะได้ไม่เหนียวติดค่ะ อุ๋ยจะหั่นเป็นชิ้นประมาณคล้ายๆลูกเต๋านะ เมื่อเราได้เสร็จแล้ว ถ้าหนาค่ะอุ๋ยก็จะหั่นครึ่งอย่างนี้เนาะ ของใครบางก็ไม่ต้องนะ เราจะหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ นี่ค่ะ ตั้งกระทะค่ะ แล้วใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะ ให้ใส่ขนมผักกาดที่เราหั่นเมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะทอดในน้ำมันเป็นสีเหลืองก่อนนะ ให้เป็นเหมือนกึ่งการทอดนะ นี่ค่ะ เราก็จะทอดให้เหลืองประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็จะแบ่งออกมาเนาะ หลังจากที่ทอดทีเดียวเนาะ แล้วก็เทน้ำมันออก อันนี้ก็จะเอาแบบรวบรัดเลยค่ะ แค่ตักออกบางส่วนนะ แล้วเราก็ใส่ไข่ค่ะลงไปเลย แล้วเราก็ตีไข่เนาะ ให้เขาแตกหน่อย แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอไข่สุกก่อนนะ นี่ค่ะ เมื่อไข่สุกเนาะจับตัวนี้ก่อนแล้วเราก็กลับข้างเลยค่ะ แล้วปรุงรสด้วยซอสภูเขาทองค่ะ น้ำตาลทราย และซีอิ๊วดำค่ะ เล็กน้อยนะไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวจะดำเกินไปค่ะ ใส่ใบกุยช่ายลงไปเลย ถั่วงอก ปิดท้ายด้วย กระเทียมเจียว นี่ค่ะโรยลงไปเลย เท่านี้เองนะ เราก็จะได้ขนมผักกาดแล้วค่ะ หาทานยาก ทำให้อร่อยสามารถทำได้เองเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ